สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้วันพุธสีเขียวนะคะพุธที่สี่นะคะของที่ เอฟ ซี สั่งมาเยอะเยอะๆคุณแม่ได้ส่งหมดแล้วนะคะส่งให้ท่านทุกท่านหมดแล้วเหลือแต่น้องตุ๊กนะเจ็ดห้าเก้านะ เจ็ดห้าเก้าตุ๊กลาดกระบังยังไม่ได้ส่งให้เพราะว่าท่านซื้อเยอะ ท่านซื้อเยอะยัง ไม่ได้ส่งให้นะคะมีเจ้าเดียวนอกนั้นส่งหมดแล้ว วันนี้ร้อนมากขออนุญาตแต่งตัวแบบ เออจริงๆแล้วแต่งตัวสวยก็สวยๆนะคะวันเมื่อวานไปรับปริญญาเรียนจบมหาลัยวัยเก่าแล้วนะคะ มันร้อนนะคะต้องใส่แบบนี้มันร้อนเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อ ที่เราขายตัวละร้อยห้าสิบนะคะเสื้อยืดแต่คุณแม่ไปตัดขึ้นนะให้มันสั้นตัดขึ้นให้มันสั้น วันนี้คุณแม่มีของมาโปรนะคะโปรสุดๆโปรให้หมดลดให้สุดเลยนะโปรให้หมดลดให้สุดนะท่าน เอฟ เอฟ มาได้เลยกางเกงตัวเนี้ย มันมีเยอะนะคะมีสามสิบห้าตัว กระโปรงลิซ่าหมดแล้วนะคะตัวละร้อยแปดสิบหมดแล้ว กางเกงตัวนี้นะคะตัดให้นางรำนะแต่ว่านางรำเขาไม่ใส่กันก็เลยเอามาขายนะ ตอนนี้ ตอนนี้เหลืออยู่ ประมาณห้าตัว คุณแม่โปรยท่านนะคะตัวละหนึ่งร้อยเป็นนาทีทองนะ เอวเท่าไหร่ใส่มาได้เลยนะตัวละหนึ่งร้อยบาทใส่ดีค่ะเป็นเป็น เป็นผ้าฝ้ายนะเป็นผ้าฝ้ายใส่ดีดีคุณแม่เก็บไว้ใส่ตั้งสี่ห้าตัวเพราะมันร้อน มันร้อนใส่ขาสั้นแล้วใส่สบาย มันร้อนใส่ขาสั้นแล้วใส่สบายค่ะ คิดคิดตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะนาทีทองเลยนะ เหลือประมาณห้าตัวนะคะ เนี่ยใคร เอฟ ทันก็ เอฟ ทันนะคะใคร เอฟ ไม่ทันไม่เป็นไร เป็นผ้าขม้านะคะใส่ดีมากเลยตัวละหนึ่งร้อยบาทมีอยู่ห้าตัวนะคะ เอฟ ซี ท่านใด เอฟ เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ได้เลยนะต่อมาก็จะเป็นชุดนะคะ ชุดมีอยู่กี่ชุดดี ชุดไซส์ L ค่ะ ตัวนี้เราขายกันชุดละสามร้อยห้าสิบ วันนี้มาโปรสองร้อยห้าสิบนะคะต่อหนึ่งชุด อันนี้ไซส์ L นะคะชุดละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อหนึ่งชุดเลยนะคะ ชุดไซส์ L นะคะ สีคราม ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล สวยมากเลยนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะตัวละชุดละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านดูคุณแม่อยู่แล้วก็ เอฟ มาได้เลยนะคะตัวนี้ไซส์ L นะคะ ตัวนี้ไซส์ L ค่ะ ไซส์ L นะคะชุดละนะคะชุดละสองร้อยห้าสิบถูกมาก ธรรมดาเสื้อตัวหนึ่งก็ร้อยเก้าเก้าใช่ไหมฮะกางเกงตัวหนึ่งก็ร้อยเก้าเก้านะคะ วันนี้มาขายชุดละสองร้อยห้าสิบตก ตัวละร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะตัวนี้ก็ นี่ค่ะ ชุดสไลด์สีเนาะ สวยมากถูกมากใส่ดีมากนะคะใส่ดีมาก ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทขายหมดลดให้สุดเลย ขายให้หมดลดให้สุดเลยนะคะ ลายหินแตกก็มีค่ะ ลายหินแตกก็คู่กับเสื้อหินแตกนะคะ ไซส์ L ค่ะไซส์ L ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงตัวละร้อยห้าสิบก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สิบสองตัวค่ะ เหลือประมาณสิบสองตัว ร้อยห้าสิบบาทใส่สวยใส่ดีใส่งามเลยนะคะ ใส่สวยใส่ดีใส่งามร้อยห้าสิบบาท วันนี้แม่สวยโปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ ร้อยสี่สิบบาทค่ะไม่เอากำไรเลยนะคะเหลือประมาณสิบสองตัวสวยๆเลยค่ะ ตัวละร้อยสี่สิบนะคะ แล้วก็กระโปรงนะคะกระโปรง กระโปรงแบบสวยงามค่ะ เหลืออยู่ สี่ตัวนะคะ ตัวละเก้าสิบบาทสวยงามมากๆเลย สีแดงก็สวยนะคะเป็นลายลายไทยนะคะลายหมี่ ลายไทยลายหมี่ตัวละเก้าสิบบาท สวยมากงามมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณแม่มีเสื้อผ้าฝ้ายใส่ดีดีนะใส่ดีมากถูกมากสวยมาก วันนี้ตั้งใจขายให้หมดเลยนะคะ ตั้งใจขายหมดเลยนะคะเป็นนาทีทองนะคะ ตั้งใจขายให้หมดเลยเป็นนาทีทองให้เสื้อสีชมพูเหลือแต่เบอร์ เอ็ม ค่ะ เหลือแต่เบอร์ เอ็ม อย่างดีนะคะขายกันสามร้อยห้าสิบแต่วันนี้คุณแม่โปรให้ท่านอยู่ที่ร้อยเดียว เหลือหนึ่งตัว ร้อยเดียวค่ะสวยค่ะ หมดแล้วหมดเลยสองตัวค่ะ ผ้าดีนะคะผ้าดีมาก สามตัวค่ะลายขอพระราชทานนะสามตัว สี่ตัว อันนี้ห้าตัวของคุณแม่เก็บไว้ใส่เอง ของคุณแม่ค่ะตัวนี้ อ่าของคุณแม่เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่ตัวหนึ่งแล้วขายหมด ให้เพื่อนเบิดโตบัดว่ามีกินนะประมาณนี้นะคะ มีที่ทานเรื่องหนึ่งเนาะ ไปหาป่ามาในตัวบ้าไงนะ ลูกก็เลยถามคุณแม่ว่าป่านี่จะให้ญาติ จะให้ญาติเท่าใดเจ้คุณแม่เลยบอกให้ลูกว่าให้เพื่อนมันสิเบิดโตนะให้เพื่อนมันสิเบิดตัวถ้าให้เพื่อนแล้วเขาสิบ่ได้กินความหมายนะให้เพื่อนเบิดโต ลูกบ่เข้าใจลูกอะให้เขาเจ้าเบิดโตป่าเลยนะอันนี้ภาษาไทยมันแปลได้หลายหลายอย่างนะคะ ให้เพื่อนเบิดโตนะอันนี้คุณแม่อ้วนขึ้นเนาะใส่แล้วก็จะฟิตสักหน่อยแต่ก็จะเก็บไว้ใส่ค่ะ เก็บไว้ใส่หนึ่งตัวไม่ขายหมดนะคะ อันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะขาดทุนนะคะตัวละร้อยเนี่ย ธรรมดาก็ขายกันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบมันลดลงมาสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านหนึ่งร้อยบาทเหลือไม่เยอะสวยค่ะ พรุ่งนี้จะใส่ไปวัด เบอร์ เอ็ม ทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวตัวที่หกอยู่กับคุณแม่เก็บไว้ใส่เองนะ เอ็มมาได้เลยสวยค่ะการันตีบอกเป็นผ้าฝ้าย ขายหมดวันนี้วันเดียวนะขายหมดลดให้สุดเลยนะคะ ต่อมาเมื่อวานคุณแม่กับคุณพ่อไปรับ ไปรับเกียรติบัตรไปรับปริญญามหาลัยวัยเก่าเนาะ ก็เลยไปถามซื้อเสื้อ ที่คุณพ่อใส่น่ะ ถามตัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทไม่ลดเลย คุณแม่ก็เลยไปซื้อราคาส่งซื้อมาสามตัวใส่ดีนะคะ คุณพ่อใส่เป็นผ้าฝ้ายนิ่มมาก อันนี้ไซส์ L ไซส์ L สี่สิบสองหญิงก็ใส่ได้ชายก็ใส่ได้ แต่เป็นผ้าฝ้ายใส่สบายค่ะ เป็นผ้าฝ้ายใส่สบาย วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท เท่ากับราคาซื้อมาเลยนะคะ เท่ากับราคาซื้อมาเลย หน้าร้านเขาจะขายกันสามเก้าเก้าค่ะ อันนี้โปรโมชั่นสองร้อยห้าสิบค่ะ ซื้อมาแบบ ถ้าเราไม่ซื้อเป็นครึ่งโหลเนี่ย มันจะได้ราคาสามร้อยห้าสิบ ก็เลยเก็บให้คุณพ่อใส่หนึ่งตัว ใส่ดีมากนิ่มมากนะ อันนี้สี่สิบสองค่ะ มีสองตัว หมดแล้วนะคะ สั่งมาสามตัวเพื่อให้คุณพ่อใส่ ต่อไปเป็นเสื้อผู้หญิงผ้าฝ้ายเหมือนกันนิ่มมากดีมากสวยมาก เสื้อผู้หญิงนะคะ สวยสวยสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้เราขายหน้าร้านกันสองเก้าเก้านะ แต่วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านร้อยเก้าเก้าค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบเป็นผ้าฝ้ายใส่ดีค่ะ ของจริงนี่สวยมากร้อยเก้าเก้านะคะ คุณแม่ก็เป็นคนชอบแบบนี้แหละเห็นสวยปุ๊บก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ใส่กัน เห็นสวยก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ใส่กัน อันนี้ก็มีไม่เยอะแล้วก็ราคาโปรโมชั่นค่ะ อกสี่สิบ ร้อยเก้าเก้าค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะ เป็นผ้าฝ้ายแขนครึ่งเนี่ยใส่ไปวัดไปวาใส่ดีมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าฝ้าย อันนี้อกสี่สิบสองค่ะ อกสี่สิบสองค่ะ สวยงาม ถูกด้วยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายใส่นิ่มดี อ่าร้อยเก้าเก้าเท่านั้นเองค่ะร้อยเก้าเก้าค่ะ ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นเองนะ ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นเองค่ะ สวยงามมากๆเลย ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณแม่ก็มีเสื้อเยอะแยะมากมายที่จะมาขายลดราคานะคะ วันก่อนเอามาลดสามร้อยยังไม่หมดเลย เดี๋ยววันนี้ขายให้หมดลดให้สุดเลยนะ ขายให้หมดลดให้สุดเลย เสื้อขาวค่ะ ออกพรรษาเข้าพรรษานะคะ นี่ตัวนี้วันก่อนยกอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้มายกร้อยเก้าเก้านะคะ เหลือสองตัว ร้อยเก้าเก้าค่ะ ราคาทุนมายังไม่ได้นะคะ ท่านใดจะ เอฟ เอฟ ได้เลยร้อยเก้าเก้าค่ะ ร้อยเก้าเก้านะคะ มีสองตัว แล้วก็ผืนนี้ค่ะ ผืนนี้วันก่อนยกยกอยู่ที่ เท่าไหร่นะอันนี้ใส่สวย ร้อยห้าสิบบาทค่ะผ้าขาวม้า ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าเย็บก็ตัวหนึ่งสองร้อยแล้วนะคะ แต่ลดถูกๆค่ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ มาได้เลยนะ เอฟ มาได้เลย อ๋อ ตัวนี้สีเหลืองเหลือตัวเดียว สองเก้าเก้าสีเหลือง ตัวนี้โปรโมชั่นท่านนะคะ ตัวนี้สีเหลืองโปรโมชั่นท่านอกเท่าไหร่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทนะคะเหลือตัวเดียว สีเหลืองมันคุณแม่ใส่นะคะเหลือตัวเดียวสวยงามพระรามเก้านะ ต่อมาเสื้อลดราคา เสื้อกิรดาลดราคา กิรดาลดราคาตัวนี้ไซส์ M นะคะเป็นเสื้อกิรดา สีไพรสีตะกอลายลูกแก้ว ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่พันแปดวันนี้มาโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ ตัวละ ขายเท่าไหร่ดี ค่าเย็บก็หกร้อยละ ค่าเย็บเสื้อตัวนี้หกร้อยนะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ตัวละห้าร้อยนะ เป็นกิรดาคอกีนค่ะไซส์ M ค่ะไซส์ M ไซส์ M นะคะลดให้หมดเลยนะ ตัวนี้ก็อย่างดีค่าเย็บตัวหนึ่งหกร้อยนะคะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล สี blue jean ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน ห้าร้อยบาท ไซส์ M ค่ะไซส์ M สีเทา ห้าร้อยบาท ราคาเย็บยังตัวละหกร้อยนะคะ เสื้อตัวนี้เปื้อนคอเอาไปไว้ใส่เอง เห็นไหมคะขายเสื้อขาว คอเปื้อนนะคะไปไว้ใส่เองดีกว่า ค่ะต่อมานะคะต่อมา เสื้อค่ะเห็นป้ายไหมคะเก้าร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปดนะคะ วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านคิดแต่ค่าเย็บคืนสามร้อยบาทค่ะอกสามสิบแปด อกสามสิบแปด อันนี้ก็อก อกสามสิบหกค่ะสามร้อยบาท ขายให้หมดเลยพี่บ้าขายของ อันนี้อกสี่สิบค่ะสามร้อยบาทนะคะ ขายหมดแล้วหมดเลยไม่มีให้เขาเอฟอีกนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สีม่วงก็สวยนะคะเนี่ยอกสามสิบหก ค่าเย็บยังไม่ได้ค่าจกยังไม่ได้เลยนะคะโปรโมชั่นท่านอยู่ที่สามร้อย ท่าน F เลยนะคะท่าน F มาได้เลย เนี่ยสวยๆผ้าใหม่ๆตัดมาใหม่ๆเลย สีแดงค่ะแดงแรงฤทธิ์นี่อกสามสิบแปด คุณแม่ใส่สวยนะเนี่ย ถูกสุดเลยนะ ลายสก๊อตค่ะอกสามสิบแปด สามร้อยบาทอัดผ้ากาวอย่างดี อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ เนี่ยค่าโจ๊กยังเม็ดละสองร้อยละ โปรโมชั่นพิเศษเลยสามร้อยบาท เสื้อขาวยังไม่โปรนะคะเสื้อขาว เสื้อขาวยังไม่โปร อันนี้เป็นป้ายเขียนมือ เสื้อขาวยังไม่โปรนะคะเสื้อขาวเอาไว้ขายออกพรรษา มีอะไรให้โปรอีกคะมีอะไรให้โปรอีก มีอะไร เอฟ ซี ได้ F กันอีกคะมีอะไร F อีก อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะเป็นคลิป อ่าผ้าซิ่นเนาะ ผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นค่ะเดี๋ยวเรา F กันนะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ